สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ อากาศก็เย็นสบายอากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นด้านหลังแอนไหมคะ ด้านหลังแอนเนี่ยค่ะก็จะเป็นธารน้ำค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะพวกแอนนอนกลางเต็นท์ค่ะ นี่ก็เป็นเต็นท์ของแอนนะคะ เมื่อคืนนอนกลางเต็นท์ที่นี่ค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเสียดายมากเลยนะคะ เพราะว่าแอนไม่ได้ถ่ายอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า กว่าแอนจะขับรถมาถึงที่นี่นะคะ ก็ปาเกือบเข้าเที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคน กว่าจะขึ้นเขาขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่ามันเขาลูกนี้มันชันมากแล้วก็สูงมากเลยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้กว่าจะจัดเตรียมของเตรียมอะไรเสร็จนะคะ มันก็เหนื่อยพอดีอะค่ะ ทุกคนก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอให้เพื่อนดูเลย นะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะมาขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้แอนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะแอนก็มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน ที่แอนมาได้วันนี้นะคะ ก็เพราะว่า เพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกคนเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจแอน ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนนะคะ แอนก็ไม่ได้มาถึงวันนี้นะคะ ถึงวันนี้นะคะ แอนก็มาได้แล้วได้แล้วนะคะหกร้อย subscribe นะคะ ถึงจะไม่ได้มากมายเท่าช่องอื่นๆนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจให้แอนในการทำคลิปต่อไปนะคะ คนเรานะคะกว่าจะถึงหลักแสน sub หลักล้าน sub มันก็ต้องมาจากหลักหนึ่ง sub ก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจดีๆให้แอนค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยสิ่งที่แอนทำลงไปเนี่ยค่ะ ทุกคนก็ยัง ดูในสิ่งที่แอนทำอยู่นะคะ แอนก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ ที่เข้ามาดูมารับชมแล้วก็มากดติดตามนะคะ กด subscribe ให้แอนค่ะ และแอนก็เชื่อว่าคลิปที่หลายๆคลิปที่แอนทำลงไปเนี่ยค่ะ หลายคนก็น่าจะชอบนะคะ เพราะว่า มันก็มีหลายๆคนนะคะที่เคยมาทำงานหรือว่ามาเที่ยวไต้หวันนะคะ เคยมาแล้วก็มาเจอคลิปของแอน เอ๊ะ ตรงนี้ฉันเคยมานี่นาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คลิปที่แอนทำนะคะ แอนตั้งใจ แอนพยายามทำมาก แล้วก็แบบพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนคิดว่ามันไม่ดีมันควรปรับปรุงแก้ไขอะไรตรงไหนนะคะ อ่า ก็ บอกแอนมาได้ค่ะ หรือว่าใครอยากให้แอนพาไปตรงไหนนะคะ ก็แนะนำแอนมาได้นะคะ ถ้าแอนไปได้แอนก็จะพาทุกคนไปนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวไต้หวันนะคะ ก็มาแจมกับแอนได้นะคะ เดี๋ยวแอนก็จะพาไปเที่ยวค่ะ อยากไปตรงไหนเดี๋ยวแอนพาไปเลยนะคะ ทุกคนสามารถมาแจมกันได้ค่ะ มาทำ YouTube ด้วยกันนะคะ สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ คนพาเราไป
一样啊，讲什么啦？无如。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้นะคะ อยากไปไหนเนี่ยพาไปได้หมดทุกที่เลยนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบ
กิน 地瓜无？地瓜。
<laughs> เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะ ที่พาแอนไปสถานที่ต่างๆ ที่แอนไม่เคยไปนะคะ นี่ก็เล่นเจียวขอบคุณครับอิเชีย
ขอบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่ให้ความรักความเมตตาและเอ็นดูแอนนะคะ ทำให้แอนได้มาถึงวันนี้ได้นะคะ แล้วก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอนต่อๆไปนะคะ ดูคลิปของแอนต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ